สามารถราชพลสิทธิ์ฮะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก อาจารย์สามารถได้แสดงความยินดีกับคุณชัชชาติไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ให้ข้อเห็นให้ข้อคิดความเห็นนะว่าชัชชาติบนเส้นทางความหวังของคนกรุง ด้วยคะแนนนำแบบม้วนเดียวจบ ได้คะแนนสูงลิ่ว เกือบล้านสี่แสนคะแนน คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เกือบสองล้านเจ็ดแสน คุณชัชชาติจึงเป็นผู้ว่าที่เป็นที่คาดหวังของคนกรุงเทพ ว่าจะทำได้ตามที่หาเสียงหรือไม่ อาจารย์สามารถเนี่ยแจกแจงเป็นข้อๆนะคุณสมบัติของคุณชัชชาตินะเป็นคนที่มุ่งมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมนะนโยบายนะก็นโยบายย่อยเนี่ยก็สองร้อยนโยบายนโยบายหลักเก้าดีนะก็แจกแจงเป็นรายละเอียด งานท้าทายของคุณชัชชาติแน่นอนก็คือ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพราะกำลังเข้าฤดูฝน อันนี้จะผ่อนหนักเป็นเบาได้แค่ไหน อ่าแล้วก็กระดูกชิ้นโตคืออะไรทีนี้อาจารย์สามารถบอก การแก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ยืดเยื้อมานาน อันนี้เป็นกระดูกชิ้นใหญ่ หากคุณชัชชาติเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาสัมปทาน จะมีปัญหาสองอย่างให้แก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยากที่จะลดค่าโดยสารสายสีเขียว
ค่ะ
นะ ถ้าไม่ต่อนะ ทำได้ไหมไม่ต่อได้แต่ก็จะมีปัญหาสองประการที่ต้องแก้
ค่ะ
อะไรบ้างหนึ่ง ปัญหาหนี้สินของกทมกทมมีหนี้ที่จะต้องจ่าย บี ที เอส ประกอบด้วยค่าเดินรถค่างานระบบไฟฟ้าและเครื่องกล แล้วก็มีหนี้งานโยธาที่รับโอนส่วนต่อขยายช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการ แล้วก็ช่วงหมอชิดคูคตมาจากรฟม
ค่ะ
ถึงเวลานี้เป็นเงินประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท แล้วจากนี้ไปจนถึงปีเจ็ดสองซึ่งเป็นปีสิ้นสุดสัญญาสัมปทานสายสีเขียวส่วนหลักหมอชิดอ่อนนุชแล้วก็สนามกีฬาไปตากสินเนี่ย เป็นเงินประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท รวมเป็นหนี้ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน นับไปถึงปีสิ้นสุดสัมปทาน
ค่ะ
นะอันนี้จุดหนึ่งที่ต้องแก้ ถ้าไม่ต่อนะเพราะถ้าต่อหนี้พวกนี้เอกชนรับไปหมดไง
ใช่
สองปัญหาการจ้าง บี ที เอส เดินรถ ตามสัญญาที่เซ็นไว้ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้าเพราะตอนนั้นถ้าไม่จ้างจะไปเอาใครมาเดินรถไอ้ส่วนต่อขยายอ่ะ
ค่ะ ใช่
มันก็จะเป็นเหมือน รถไฟที่เป็นมิสลิงอ่ะตรงบางซื่อจะไป สถานีเตาปูนอ่ะ
อืม
อ่ามันต้องจ้างคนมาเดินรถแล้วจะไปจ้างใครที่มันต่อจากสีเขียวของ บี ที เอส ต่อไปมันก็ต้องจ้าง
ค่ะ
บี ที เอส
ใช่
ถ้าสร้างเสร็จแล้วปล่อยไว้รอ บี ที เอส หมดสัญญาสัมปทานปีเจ็ดสองแล้วค่อยไปจ้างคนมาเดินรถ หรือจะเอายังไงนะหรือถ้าไปรฟมรฟมไปจ้างบริษัทอื่นมาเดินรถเวลาประชาชนขึ้นรถส่วนต่อขยายมาเข้ามาสายสีเขียว
อืม
จากนี้ไปจนถึงหมดสัมปทานปีเจ็ดสองนะก็ต้องลงรถแล้วมาต่อ
มันก็ไม่สะดวก
มันก็จะไม่สะดวก อันนี้คือเบื้องเบื้องหลังที่เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะ คุณอาจารย์ อาจารย์สามารถจึงบอกว่าประเด็นที่สองเนี่ยการสัญญาจ้าง บี ที เอส เดินรถถึงปีแปดห้าเนี่ยกทมทำสัญญาจ้าง เดินรถสายสีเขียวทั้งส่วนหลักที่เป็นไข่แดง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนต่อขยายไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า หากดร.ชัชชาติต้องการเปิดประมูลหารายใหม่หลังปีเจ็ดสอง เพื่อหวังลดค่าโดยสาร สิ่งที่เป็นเกิดขึ้นก็คืออาจเกิดข้อพิพาทกับ บี ที เอส
ค่ะ
เพราะ บี ที เอส มีสัญญาจ้างให้เดินรถถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า
อืม
สองอย่างไม่ต่อสัญญาก็ได้
ค่ะ
แต่มันจะมีความเสี่ยงสองอย่างนี้ ที่ต้องแก้อาจารย์สามารถจึงสรุปว่าด้วยคุณสมบัติของดร.ชัชชาติและนโยบายก้าวดีมีทีมงานที่เข้มแข็งหวังว่าจะสามารถนำความสุขมาให้คนกรุงเทพได้ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ว่าชัชชาติ อันนี้อาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์
โจทย์ใหญ่นะคะเนี่ย
คือถึงตรงนี้ ไม่ใช่ช่วงขายฝันแล้วไงเข้าสู่ข้อเท็จจริง
ของจริงแล้ว
ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราเคยบอกเอาไว้ ว่าประเด็นมันคืออะไรเรื่องนี้
ค่ะ
นะ ปัญหาเรื่องนี้กลับมาเป็นคำถามใหญ่หลังจากนี้อนาคตรถไฟฟ้าสายสีเขียวหลังการเลือกตั้งผ่านไปแล้วช่วงเวลาแห่งความฝันผ่านไปแล้วการหาเสียงคำหวานผ่านไปแล้ว คือช่วงเวลาของของจริงทีนี้ แน่นอนฮะที่คุณชัชชาติหาเสียงไว้คือจะเข้าไปดูสัญญาเข้าไปพิจารณา
ค่ะ
อ่าก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่าอยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะเกิดทางเลือกอะไรมากกว่าเดิม อันนี้ต้องรอดูคุณชัชชาติแต่กระบวนการที่ผ่านมาฮะ กระบวนการที่ผ่านมาที่มีการไปเจรจากับเอกชนเนี่ย เป็นแนวทางตามที่คสชเนี่ยได้เคยดำเนินการมาไว้แล้วโอ้ดำเนินการมาตั้งสองปีสามปีก่อนหน้านี้ การขยายสัญญาสัมปทานสายสีเขียวส่วนต่อขยายเนี่ยจนกระทั่งได้ข้อยุติไปแล้ว ว่าถ้าขยายค่าโดยสารต้องไม่เกินเท่านี้แล้วนี่เอกชนรับไปหมดนะ จอจะเข้าครม.นะแล้วก็ รอมาเรื่อยๆเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติม เป็นที่มาของคำถามว่าผู้ว่ากทมจะตัดสินใจอย่างไร นะพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก่อนหน้านี้ตัดสินใจแนวทางก็คือ สายสีเขียว เดิมนะกทมกำกับดูแลอยู่แล้วไอ้ส่วนต่อขยายเนี่ยก็ให้กทมดูแลไป
ค่ะ
มันจะได้เป็นสายเดียวกันทั้งระบบ ไม่ใช่ว่า รถรฟมวิ่งช่วงหนึ่ง
ค่ะ
อ่า บี ที เอส อยู่ในช่วงกทมวิ่งอยู่แล้วมันจะมาต่อกันยังไง
คนละขยักอีกอืม
นึกออกไหม มันก็เหมือนสายสีน้ำเงินนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่มีการขยายสัญญาก่อนหน้านี้ก็เป็น บี อี เอ็ม บริษัทเดียววิ่งใช่ไหมทีนี้คุณชัชชาติมาเป็นผู้ว่า แนวทางของคุณชัชชาติถ้าหากจะเอารถไฟฟ้ากลับไปให้รฟม.ดูแลเพราะคิดว่าค่าโดยสารจะถูกลงเนี่ย อันนี้ก็ต้องกลับไปดูที่ความเป็นไปได้หลังจากนี้ ภาระหนี้สินเดิมเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วสัญญาเดิมมันเป็นยังไงมันจะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ทั้งหมดคุยกันได้ด้วยเหตุด้วยผล ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าลำดับความนะฮะตั้งแต่คำสั่งคสชสามทับหกสองไล่มา มีการดำเนินการเรื่องรถไฟฟ้ามาเป็นลำดับมีการเจรจาต่างๆนานา ก่อนจะได้มาข้อสรุปขยายสัมปทานสามสิบปี เดิมจะครบสัมปทานปีเจ็ดสองขยายไปอีกสามสิบปีแลกกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้มา ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินรถลงหกสิบแปดกิโลเมตรเนี่ย นะเดิมเนี่ยถ้าไม่มีการ กำหนดว่าเพดานเอาไว้ไม่เกินหกสิบห้านะอัตราสูงสุดมันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท
ค่ะ
เจรจาลงมาแต่แน่นอน ความต้องการของประชาชนเนี่ยอยากจะได้ถูกที่สุดอยู่แล้วอะแต่มันสำคัญคือการเจรจาต่อรอง
ค่ะ
แล้วประกอบด้วยอะไรบ้างข้อเจรจานี้ ภาระหนี้สินเดิม จากการรับโอนโครงการส่วนต่อขยายที่สอง รวมถึงเงินต้นค่างานโยธาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน อัตราดอกเบี้ยอีกเป็นหมื่นล้าน ค่างาน อี แอนด์ เอ็ม ส่วนต่อขยายที่สองอีก สองหมื่น ล้าน ภาระหนี้ค่าจ้างเดินรถค้างอยู่กว่า เก้าพัน ล้าน ผลขาดทุนการดำเนินการส่วนต่อขยายปี หกสี่ถึงเจ็ดสอง อีกกว่า สามหมื่น ล้าน และกทมยังอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์ก็คือการจัดสรรผลประโยชน์หลังปีเจ็ดสองเนี่ยเพิ่มอีกกว่า สองแสน ล้านอันนี้คือส่วนที่จะได้ หากขยายสัมปทาน
ค่ะ
แล้วจบเลยภาระหนี้สินต่างๆ แต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะต้องรอดูการตัดสินใจว่าการดำเนินการในขณะนี้มันไปถึงขั้นครม.แล้วไง กำลังจะเข้าครม.แล้ว
รอแค่จะเข้า
จะกลับมาที่กทม.อีกเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรอดูรายละเอียดหลังจากนี้นะฮะว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยจะเอายังไง เดี๋ยวไปฟังความเห็นเพิ่มเติมจากดรสามารถราชพลสิทธิ์นะฮะ
ปัญหาของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั้นมันมีทางแก้อยู่สองทางแค่นั้นก็คือต่อสัญญาสัมปทานให้ บี ที เอส กับไม่ต่อสัญญาสัมปทานให้ ถ้าจะไม่ต่อสัญญาสัมปทานเนี่ยก็จะเจอปัญหาสองปัญหาหรือสองประการ ประกอบด้วยก็คือ จะหาหนี้จากที่ไหน ที่กทมเนี่ยจะนำมาจ่ายคืนให้แก่ บี ที เอส หนี้เป็นหนี้ค่าจ้างเดินรถค่าติดตั้งระบบรถไฟฟ้า แล้วก็อานัตสัญญาณระบบตั๋ว และยังมีหนี้งานโยธาที่เรารับโอน ส่วนต่อขยายจากหมอชิดไปคูคตจากแบริ่งไปเคหะสมุทรปราการอีกประมาณ ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทนะครับเป็นสิ่งที่กทมต้องรับผิดชอบหนี้เหล่านี้เนี่ยถึงเวลานี้ มีประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทและจากนี้ไปจนถึงปี สองห้ เจ็ดสอง ซึ่งเป็นปีสิ้นสุดสัญญาสัมปทานกับ บี ที เอส อีกประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท กทมจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายคืนให้ บี ที เอส และจ่ายให้เรา
อ่าแล้วก็ถ้าหากคิดว่าจะหาเอกชนรายใหม่ มาเดินรถนะฮะ หลังปีเจ็ดสองเนี่ยแต่ว่ามันมีสัญญาจ้างเดินรถ จนถึงปีแปดห้า สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้อาจารย์สามารถว่ายังไงนะฮะ
ถ้าพอปีถึงปีสุดท้ายของสัญญาสัมปทานคือปี สองห้าเจ็ดสอง เนี่ยกทมมาประมูลใหม่เพื่อหาผู้เดินรถรายใหม่หวังที่จะลดค่าโดยสารเนี่ย บี ที เอส เนี่ยเขาอาจจะฟ้องร้องกทมก็ได้เพราะเขายังมีสัญญาจ้างให้เขาเดินรถอยู่จนถึง สองห้าแปดห้า จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรผู้ว่ากทมคนใหม่จะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะฮะจะเลือกที่จะต่อสัญญาสัมปทานให้ บี ที เอส หรือจะไม่ต่อต้องคิดให้ดีครับ
อ่ามันก็มีอยู่สองทางเลือกต่อกับไม่ต่อ
ค่ะ
ถ้าต่อนี่ก็คือจบภาระหนี้สินทั้งหมด อ่าถ้าไม่ต่ออ่าก็ต้องรอดูว่า ค่าโดยสารจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็มันมีสัญญาอยู่แล้วถึงปีเจ็ดสองแล้วถ้าหวังว่าหมดปีเจ็ดสองจะจ้างคนอื่นเดินรถมันก็ติดสัญญาเดินรถไปจนถึงปีแปดห้า
ค่ะ อืม
ถ้าแนวคิดว่าเอ้ยต้องไปฟ้องร้องต้องเอาชนะ ก็ต้องไปเสี่ยงว่าจะชนะหรือแพ้ในขณะที่หนี้สินมันก็กองทบมาเรื่อยๆทบมาเรื่อยๆ
ใช่
สุดท้ายอาจารย์สามารถเสนอแนะ เสนอแนะยังไงฮะเดี๋ยวลองฟัง
ผมเห็นด้วยที่ทำให้ค่าโดยสารรถไฟสายสีเขียวถูกลงไม่ใช่เฉพาะสายสีเขียวเท่านั้นรถไฟทุกสีทุกสายต้องถูกลงด้วยครับจะทำได้หรือไม่ถึงว่าจะโอนไม่ให้กระทรวงคมนาคมหรือรฟมเนี่ยปัญหาสองปัญหาที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็ยังคงมีอยู่ กระทรวงคมนาคมหรือรฟมจะแก้ได้หรือไม่เป็นปัญหาเดียวครับที่ที่จะต้องติดไปไม่ว่าจะอยู่องค์กรไหนและจะโอนจากกทมไปที่รฟมเนี่ย บี ที เอส เขาจะยอมหรือเขาก็เป็นผู้สัญญา เหล่านี้ฮะเพราะฉะนั้นต้องคิดรอบคอบว่าจะแก้ตรงไหนเลือกวิธีไหนถ้าคุณสามารถทำให้ถูกลงได้เนี่ยเป็นการดีนะครับโดยที่ไม่ต้องต่อสัญญาสัมปทานให้ บี ที เอส แต่ต้องแก้ปัญหาสัญญาจ้างที่มีจนถึงปีพศสองห้าแปดห้าอีกนะครับจะทำได้อย่างไร ผมว่า บี ที เอส เนี่ยถ้าเขาไม่ได้รับการต่อหรือการขยายสัญญาเขาคงไม่เดือดร้อนครับเพราะเขามีสัญญาจ้างถึงสองห้าแปดห้าสัญญาจ้างเดินรถเนี่ยเขาไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องจำนวนผู้โดยสารจะมากหรือน้อยเขาได้สัญญาจ้างตายตัวตลอดครับ
อันนี้เป็นความเห็นของดรสามารถราชพลสิทธิ์นะฮะอดีตรองผู้ว่ากทม
ค่ะ
พักกันก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามาวิเคราะห์เจาะลึกว่าคะแนนสกที่ออกมาเนี่ยมันสะท้อนการเมืองใหญ่ยังไง วันนี้พลังประชารัฐโดยหัวหน้าพรรคถึงขนาดยอมรับว่าพลังประชารัฐต้องกลับไปทบทวนกันขนาดใหญ่เลย
ใช่
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า